สวัสดีครับ สวัสดี เพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับ คลิปนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องศรีสะเกษแมคโครซิ่ง มาพามาดู จานปลายเอา hitachi ex ร้อย ร้อยยี่สิบ ขีดสองลงเทรลเลอร์ครับ โอ้ เออ <laughs> มันไวโพดวะ นี่บิดซับกันเลยก็ได้เด้อเดี๋ยวนี้ บิดซับกันเลยก็ได้แต่ว่ามันแห้งเหรอ
ม่วน น่าเราอย่างม่วนนะ เออก็ตั้งกาแพงนะ
อ่ะ เติมเชื้อเพลิงก่อนครับ ลุ้น ว่าจะลงได้ไหม
รถไทยลงรถรถตัวเอลยางหน่อยหน่อยลงเลย
โคน อ่ะ เติมเชื้อเพลิงเสร็จครับ เอาแค่เดินลงไปก่อนเดี๋ยวตอนเย็นมาถ่ายให้ดูครับตอนขุด เพราะว่า ต้องไปทำงานแล้วครับ มันจะสายนี้ก็แปดโมงกว่าแล้ว ไม่เป็นไรรถเท่าแก่มันจวดอยู่ วันนี้ผมจะขับรถคันนี้ไปครับ ไปเข้าเช็คอีกรอบ
แม่นทำเล่นบุญไฟ
ทั้งวานที่ไร ตัก
หมู่บ้านมันแห้งก็ดีฝนตกเลย
ตักขึ้นแล้วไหลลงคือเก่าจากแล้ว มันแกนอยู่ได้หรอนะ
แล้วแกนไม่หรอก เตียนมันหน่อยเนาะมันคือ บ่ยานลมเลย
ติดดอกส่งแกนอยู่
บ่บ่ติดดอกติดแถวนี้ ข้างใต้ยังแข็งๆอยู่ได้เคลียร์ขึ้นมา
เออ
ผมทุเรียนยังบ่หน่วยบ่อยู่
ไปถึงนู่นแล้วครับ นะ มาลุ้นกันว่าจะจมไหมตอนเย็น ค่อย จะพามา รับชมครับนี่ขออนุญาตไปทำงานก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ